แสบจริง
48กิโลได้รอบไปใช่ไหม48นี่กำลังแบบ ได้ทุกจานเลยนะ
ผมอะไม่เท่าไหร่หรอกผมสงสารไอ้ 42อ่ะ
ลองดู 48เนี่ยมันจะลองว่าเป็นยังไงไง max speed อะไรประมาณ200ไหม max speed 200ยัง
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
max speed 200 ยัง
เดี๋ยวมันละลาย
อันนี้ที่ซื้อมาประชดพี่เขาใช่ไหม คือด่าในใจคือมันจะรู้เขาบ้างไหมเนี่ย
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ไม่ถ้าหลวงพ่อเขาปักมือได้ก็เรียกแล้ว
เนี่ยท่านก็นั่งมองอยู่ดูท่านมันเรียกอยู่
บอกเอาเฮ้ยพวกมึงจะไปไหนกันวะ
ๆผมก็กวักมือให้ไม่ยอมมองข้างหลังเลยอัด
กูเห็นพี่เกียงแล้วกูตะกิดตะกิดทำไมพี่เกียงจะชี้ทางตรงวะ
ไหนว่าจะมาไหว้กู
ก็ พี่ตายไอ้พี่ตู่บอกว่าพอลงสะพานแล้วอ่ะให้ชิดซ้ายคอย แล้วพี่เกียงขึ้นสะพานไว้หาลงครับ ไอ้ลงสะพานแรกใช่ไหมบอกให้คอยอ่ะ
สะพานนี้สะพานใหญ่สะพานเล็กจะไปเอาทำไมหรอก
มันจะมีตรงไหนให้คอยมีทางให้วกกลับอย่างเดียว
ก็ยังไงก็ลงมันก็ชะลอลงเลยไง
คอไก่อะ ก็ถึงบอกเนี่ยว่าถ้าหลวงพ่อเห็นกวักมือได้ก็ฝักแล้ว
กวักแล้ว มันไปอะไร ก้มหน้าก้มตา
ผมไม่ยอมหรอก ผมไม่ยอม ผมไม่มียอมใครหรอก
ไม่เป็นไร
ไม่ยอมใช่ไหมตามมาติดๆคือโง่ตามกูมาติดๆ
ไม่ยอม ไม่ยอมผมไม่ยอม เหลือถ้าใส่48จะยิ่งกว่านี้อีก
จะโง่เร็วไม่ใช่จะโง่เร็วกว่านี้ใช่ไหม
จะดูด อย่างเดียวเลย
ฮะ
กลับรถบางบัวทอง
อะ
จะได้โง่เร็วกว่านี้
อ่ะ ถ้า 48ไปกลับบางบัวทองแล้วมาใหม่ก็นึงอ่ะ
จะดูดให้หนึบเลยแหละทีเนี้ย
ไม่พี่รู้แล้วว่าเขาหลอกแต่แค่อยากให้รู้ว่าเราแรง
จะดูเฉยๆว่า48มันเร็วแค่ไหน max speed ลองดูที่อะไรอะ
โอ้โหมาเยอะอ่ะ
200ไหมลงสะพานนี้
โอ้ยไม่ได้200เราผ่อนดูหลังด้วยแหละ
เออ
พอเห็นพี่นุใส่ผมก็ใส่ตามผมคิดอยู่ในใจแล้วพลาดแล้ว
ไม่พอกูหลุดสะพานมากูเลี้ยวโค้งกูรู้แล้วกูบอกแล้วว่าเออเราโดนแล้ว
พลาดแล้ว
เราโดนแล้วไหนๆก็โดนแล้วก็ไปเถอะ
จะได้ไม่เสียฟอร์มถ้าจอดมันเสียฟอร์มนะ
จอดแล้วรอเสียพอจอดแล้วโทรหานี่เสียเลยนะ จอดแล้วโทรหานี่เสียเลยจบข่าวเลย
จะดูรับด้วยลมกลมด้วยแรงเดียว
อันนี้เขาเรียก อันนี้เขาเรียกเสือ
กูเห็นตีสะพานกูพอแล้วกูพอแล้วกูเอาแรงไปขึ้นสะพานแล้วกูไม่
อันนี้
speed แล้ว
เขาเรียกเสือแท้
อันนี้แม่น้ำอะไรอ่ะ เจ้าพระยาป่ะ
เจ้าพระยาก็เมื่อกี้นี่แหละ
ที่เจียงเนี่ยแม่น้ำสีเจียงเนี่ย
ฮะ
ก็ไอ้เมื่อกี้ที่เรานั่งอะไรกับแม่น้ำเดียวบนที่อยู่เจ้าพระยาอย่างเดียว
รอ
ตีทริปเลาะเจ้าพระยานั่นแหละ
ร้อยนั่นก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกัน
ไอ้48จะไปซื้อที่ไหนจะซื้อให้
ถึงก็ทิ้งหมวกเลยอะ
ผมเนี่ยแหละก็จะไปสหพัฒน์เนี่ยถ้ากลับเย็นเนี่ยผมจะแวะ
เฮ้ยเดี๋ยว เอาเงินมาดีกว่ามีอะไรจะเอาเฮ้ย เอานี่เดี๋ยวดูเอานี่ดีกว่าเอา S L X ให้มันข้ามไปเลยไอ้ยัน 4,000 L X โซ่เอา S X โซ่ XT เข้าใจไหม จาน S X
มี 4,000 น่ะ
48
4,000 นะ
ได้เดี๋ยวจัดให้
งบ 4,000 นะ
10เดี๋ยวจัดให้กะโหลก XT กูเอากะโหลก XT นะ
ซื้อกูก็ได้ไปกูขาย 2,000 โทษด้วย
เทอร์โบ D500 คือบอกไปว่ามันกระโหลกเนี่ย กระโหลกที่เบาเบานิดนึง
เนี่ยแล้วผมก็จะเปลี่ยนเลย
เพิ่มกว่าเท่าไหร่วะ เขาบอกให้นึกไปกระโหลกธรรมดาแต่อันนั้นกระเป๋าอยู่แล้วกระโหลกยูเล่ไง
เปลี่ยน เนี่ยพวกผมบอกว่า เดี๋ยวพวกเนี้ย
มันจะมีรหัสนะต้องรู้รหัส
ผมจะเข้าไปหาจานันไปปั้มจานันให้ได้ถ้าได้ปุ๊บผมจะไปเอาเบรก เนี่ยผมจะเปลี่ยน
อะไรก็ไม่ขายรวมไว้เดี๋ยวเราไว้เราเปิดร้านเดี๋ยวเราขายเดี๋ยวลงเน็ตขายเดี๋ยวมีคนมาเพียบเลยเดี๋ยวลงแต่คนนึงเดี๋ยว